เท่าไหร่นะ
แปดพันห้าครับ
แปดพันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
พ่อค้าหล่อแต่ไม่ลดให้เรา
ลดให้แล้ว
หนึ่งกลับกันจ้าสบายดีวันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วสองนกสาวลาวเซโน วันนี้สาวนกกะสิพาทุกคนมาหาซื้อโทรศัพท์เนาะเนื่องจากว่าโทรศัพท์ของเราอันเครื่องที่มันเชื่อมฮอตสปอตมันได้สิ้นพระชนม์แล้ว และเราก็สิได้มาซื้อเอาเครื่องใหม่ ซึ่งตอนนี้เราก็มาฮอดโลตัสบ่ฮอดโลตัสแล้วและเราก็สิมาย่างหาเบิ่งว่าสิมีรุ่นที่เราอยากได้บ่ก็คือเราว่าสิซื้อ iPhone เจ็ด เจ็ด Plus หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยว่าเราสิได้รุ่นใดแล้วก็ราคาเท่าใดเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็เราก็แบบ เงินเงินก็บ่มีแต่เราก็สมมุติว่าพอเราก็สิได้ยืมใช้หั้นแหละ เดี๋ยวไปเบิ่งราคากันว่า ราคาเพิ่นสิเท่าใดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย บ๊ายบายคือคือแบบว่าเราเราบ่กล้าเข้าเนาะเพราะว่าร้านเพิ่นไฮโซแรงอะนะค่ะนี่ไง iPhone มีแต่ราคาแพงอะเข้าเบิ่งให้เบิ่งแหน่เฮ้ยมีแต่ราคาหลักหมื่นทุกคนเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งร้านนี้เนาะว่าสิมีรุ่นที่เราถูกใจอยู่บ่มาเบิ่งกันเลย นี่มีเสยอีหยังเดี๋ยวเข้ามาเย้มีนี่เขาอยากได้ iPhone เจ็ด Plus หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเนาะราคาเพิ่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบบาท แต่บ่มีสีที่เราอยากได้เนาะคือเราอยากได้สีอันทองของเพิ่นสีทองมีไหมคะ
มีครับ
ขอดูหน่อยค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะพี่
แปดพันห้าร้อยเก้าสิบครับ
ลดได้เท่าไหร่
ลดได้เก้าสิบบาทครับ
มีอะไรบ้างที่แถม
มีอุปกรณ์ครับ
ครบกล่อง
ใช่ครับ
แล้วรับประกัน
รับประกันหกเดือนครับ
อ๋อมีเครื่องอยู่เด้อ
ครับ
ทุกคน ยังอยู่นะยังยังนะ เดี๋ยวเราสิลองเช็คเบิ่งอันกล้องเนาะ ลดไม่ได้เหรอคะ
ได้เท่านี้เลยครับ ได้แปดพันห้าครับแปดพันห้า
อ๋อได้แบบห้างั้น
รับซื้อ ไอโฟน สิบสี่ Pro Max ไหม
รับครับ
ซื้อมาเมื่อวานเลย
เอาให้ได้เด้อ
ครับพี่เพิ่งซื้อมาเมื่อวาน
อืมคิดก่อนสิเอาหรือเปล่าวะ ถ้าบ่เอาเราก็บ่มีอันโทรศัพท์
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ราคาแปดพัน ห้าร้อยเก้าสิบ
มีเงินเท่าไหร่
มีเงินอยู่ห้าพันห้าร้อย
ขาดสาม
ขาดสามพัน
เดี๋ยวให้ยืมสาม
ให้ยืมสาม
ในห้อง
อืม
โอเค งั้นเอาเครื่องนี้นะ
อืม
โอเค
ที่เราขายกันนี้ครับ
ร้านชัดแสง
โอเคงั้นเอาเครื่องนี้เนาะ
อืม
โอเคเอาเครื่องนี้แหละ
ครับ
<laughs> ย้ายอุปย้ายอะไรได้บ้างคะ
ย้ายข้อมูลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวทำให้นะคะ
ค่ะค่ะ รอสักครู่ใช่ไหม
รอสักครู่ครับ
จ้า มาดูเคสหน่อยแถมใช่ไหม
ทุกคนทุกคนอยาก
อ่านะครับนี่คือเคสแถมนะคะ
ทุกคนอยากดูเจ้าของร้านไหมน่าหล่อนะ
หล่อมากเลย
เออนี่ให้ดูนิดนึงอ่ะพี่มองกล้องหน่อยค่ะ
ไม่งั้นไม่มาซื้อนะเนี่ย ซื้อร้านอะไรอ่ะ
ร้านโลมาโมบายครับ
เอาเครื่องนี้แหละ
โอเคครับ
อัปเดตให้หน่อยสิคะพี่
ยังไม่ได้อัปเดตเลย เปิดแล้วเนี่ย
โอเคยัง
แล้วก็เยอะ
นี่ทางช่องยูทูบกันได้
เฮ้ทุกคนคือคนที่พาเรามาซื้อวันนี้ก็คือเป็นพี่นางของเราเนาะที่อันกินส้มตำเมื่อวานนี้ คนอ้วนแล้วสั่น รออันให้เพิ่นนั่น ย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่าเนาะเราก็สินั่งท่าโดนเติบแหละเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นบอกเราว่านั่งท่าจักหน่อยแต่คือสิบ่จักหน่อยแหละ พ่อค้าหล่อเด้อ เงินบ่พอเนาะยืมเงินผู้นี้ เดี๋ยวกลับห้องเคลียร์กัน เฮ้เพิ่งจะต้นเดือนเสียตังค์ไปแล้วตอนนี้เพิ่นกำลังอัปเดตให้เนาะอัปเดตเวอร์ชันค่ะ
นานไหม
พ่อค้าโสดไหม
ครับพ่อค้ามีแฟนแล้วครับ
พ่อค้ามีแฟนแล้วครับ ไม่เป็นไร
ระวังเมียเขาไปเจอ
ไม่เป็นไรอ่ะคะ อีกนานไหม
ห้านาทีค่ะ
ห้านาที
เก่งตัดต่อเองได้เลย
เดี๋ยวเราสิพาย่างเลาะพาเนาะ
นี่ไงเราจะเอาเครื่องเนี่ย
ฮะ
ฮีโร่เนี่ย
ไหน
มีงบซื้อฮีโร่
สวัสดีครับพี่สอบถามได้นะครับ
ซื้อเลย ไม่ต้องคิดเยอะ Samsung Hello ใช่ไหม ไม่ต้องคิดเยอะ คือแบบว่าเนาะ มื้อนี้เราก็มาเสียตังค์แบบเบาๆ ใช้เงินไปแบบบ่ฮอดชั่วโมงว่าซั้น หมดเงินไปอยู่สี่ล้าน ถ้าเป็นเงินกีบแล้วสี่ล้านกว่า เงินบาทก็แปดพันห้าร้อยห้า เออ แปดพันห้าร้อยแหละ ใช้เงินไปหลายเติบ ซึ่งเราก็ยังบ่ทันได้แบบ งานก็ยังบ่ทันได้ลงตัวหั้นนะ เราก็มาซื้อโทรศัพท์ก่อน เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องที่เราใช้มันแบตบวม คือแบบดูดออกมาเลยหั้นนะ แบบเราบ่สามารถที่แบบสิชาร์จแบตบ่กล้าเดะ คือย้านแบตเพิ่นระเบิดหั้นนะ เพราะว่าเครื่อง เครื่องตัวที่เราใช้อัดคลิปมันความจำเต็ม ความจำเพิ่นสามสิบสองเอง แต่เราสิมาเอา ไอ เจ็ด Plus หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก ซึ่งตัวนี้ก็อาจสิตัดคลิปได้หลายอยู่เนาะ แล้วก็สมมุติเราไปถ่ายคลิปก็อาจสิถ่ายหลายหลายคลิปดองไว้หั้นนะ เราก็สิบ่ได้ อั่น ไปหาถ่ายคลิป ประมาณสองสามมื้อไปถ่ายเทื่อหนึ่งประมาณนี้ ซึ่งในการซื้อโทรศัพท์มื้อนี้เนาะ เราก็แบบตัดสินใจยากแรง ซึ่งเราคิดสิซื้อโทรศัพท์ตั้งแต่อยู่บ้านเนาะ คือแบบเราคิดน้อยคิดใหญ่ว่าเราสิซื้อบ่หรือบ่ซื้อ เพราะว่าเราก็คือแบบว่าอยากให้ช่อง YouTube ผ่านนะ เราจั่งซื้อ แต่อันนี้มันก็ใกล้สิผ่าน แต่มันยังบ่ผ่าน ยัง ยังประมาณเจ็ดสิบกว่าชั่วโมงนี่แหละ เจ็ดสิบสามชั่วโมง เราก็เลยแบบตัดสินใจเลยแบบโทรศัพท์เครื่องนั้นมันใช้บ่ได้แล้วหั้นนะ เราก็เลยต้องได้ซื้อก่อน ปกติสาวนกว่าสิซื้อหลังจากที่ช่อง YouTube ผ่านเนาะ เสียเงินไป คือแบบเราเก็บเงินตั้งแต่อยู่บ้านเลย ลงมานี่ก็คือแบบคิดน้อยคิดใหญ่อยู่เดะว่ะ ว่าสิซื้อหรือบ่ซื้อ ซึ่งในการซื้อมื้อนี้เราก็ได้ยืมเงินก่อนเนาะ นี่จะเป็นราคา iPhone เนาะ แต่ละรุ่น ซึ่งสนุกก็เอาตัวนี้ iPhone เจ็ด Plus หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก
ไงบ้าง เอาอีนี่ป่ะ นี่เหรอ เอาดิ
วีโว่ราคาถูก
เดี๋ยวขายแล้วจบไว้ให้
ลูกค้าร้านเพิ่นก็สิหลายๆแหน่เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดินไปดูร้านทองแป๊บนึงนะ
คือแบบว่าเนาะเงินเก็บของเรา หมื่นหนึ่งที่เราหาอยู่บ้านระยะสองเดือนปลายก็คือแบบเรามาซื้อโทรศัพท์ในมื้อนี้ก็คือแบบ เหลือเงินอยู่ สี่พันเพราะว่า เดือนที่นี้เนาะเราเฮ็ดเวียกอยู่ห้าวันเราได้เงินอยู่สองพันเราก็สิ เราเงินเราก็เลยสิเหลืออยู่สี่พัน เฮ้ย เมื่อย ขอให้ ซื้อโทรศัพท์ครั้งนี้ เกิดผลประโยชน์ในการสา สร้างช่อง YouTube ของเราแหน่เด้อ คือเราสิพยายามเฮ็ดคลิป มา จ่ายเงินกันค่ะ เท่าไหร่นะ
แปดพันห้าครับ
แปดพันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
พ่อค้าหล่อแต่ไม่ลดให้เรา
ลดให้แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด แปดพัน
แปดพันห้าครับ
นี่สนุกเหลือเงินกินอยู่ ห้าร้อยหกเจ็ดแปดเก้า
เก้า
ลูกค้าขอบคุณนะครับ
ร้อยจ้า
อืม
โชว์หน่อยค่ะ โชว์ตังค์หน่อย ตังเขาอันนี้ตังเรา
โอเคนะ
โอเค
โอเค
ได้แล้วจ้า ขอบคุณเด้อ บ๊ายบายจ้า ทุกคนตอนนี้เฮากะ
ไว้ว่าไม่กิน
สิกลับแล้วแล้วเฮากะท่องไว้ว่าเฮาสิบ่กินข้าวเนาะเพราะว่าเฮา
สู้
ผู้นี้สิลดหุ่นเฮาก็สิลดหุ่นแล้วก็มื้อนี้เฮาก็เบิดเงินหลายแล้วเนาะ
คุณล่วง
เฮาก็สิกลับ เบิดแล้วบ่เนี่ยอยากซื้อ
มาแล้วกลับบ้านได้
กลับบ้านจ้า บ๊ายบาย กลับกันจ้า
ได้เครื่องใหม่กระเป๋าแบนแล้วทีนี้
ได้เครื่องใหม่จากกระเป๋าแบน
กินมาม่าค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจแก่ช่องนกสาวลาวเซโนเด้อบ๊ายบายขอขอบใจ สบายดีเด้อ